สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มานั่งคุยกันต่อ เราได้คุยกันไปสองเมนูแล้วนะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ก็จะเป็นเรื่องของการปรับแนวคิด เอ สาม ก็จะเป็นเรื่องการปรับแนวคิดเช่นกัน แต่คราวนี้จะเป็นเรื่องของการปรับใหญ่นะฮะ คือการปรับเปลี่ยนเจ้านายออกไปเลยนะครับ เจ้านายเดิมไม่เอาแล้ว อันที่สองก็คือว่าเรื่องสำคัญของการทำธุรกิจ ต้องมีเข็มทิศธุรกิจ ต้องรู้ล่วงหน้าก่อนนะฮะว่าเข็มทิศธุรกิจเนี่ยจะชี้ให้เราไปทางไหนเพื่อความปลอดภัย ส่วนอันที่สามเนี่ยจริงๆเราก็พอรู้แล้วละครับว่าแผนธุรกิจของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจะเพิ่มในเรื่องของระบบปฏิบัติการเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ เรามาดูนะครับว่าเปลี่ยนเจ้านายใหม่คืออะไร เดิมทีเดียวนะครับ เราทำงานอยู่ทั่วๆไปเราคิดว่าเจ้านายของเราก็คือคนใช่ไหมครับ แต่ไม่มีใครอยากมีเจ้านายนะฮะ เราอยากจะมีอาชีพอิสระแล้วก็เป็นเจ้านายตัวเอง แต่เวลาเราเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เจ้านายของเราคืออะไรฮะ คือนโยบายของบริษัท นโยบายของบริษัทที่เราเข้าไปทำคืออะไรครับ คือการกระจายสินค้า บริษัทเองต้องการกระจายสินค้าด้วยวิธีไหนครับ ด้วยวิธีการให้สมาชิกขับเคลื่อนสินค้าจากโรงงานไปสู่บ้านผู้บริโภค เราเข้าไปเราสมัครขอไปเป็นผู้กระจายสินค้าหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ แล้วเราสมัครเข้าไปเป็นอะไรฮะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เป็นสมาชิกเข้าไว้ก่อนแล้วกัน แต่จริงๆแล้วหน้าที่ของสมาชิกนะครับ ในการที่จะทำธุรกิจก็คือการกระจายสินค้า คราวนี้พอเรากระจายแล้วเราได้อะไรครับ เขามีแผนการจ่ายค่าตอบแทนเป็นมัลติเลเวลนะครับ เราเรียกว่าเป็นแผนผลประโยชน์แล้วกันนะฮะ คนเราเองเนี่ยพอเราเข้าไปเขาก็ไม่ได้มองหรอกว่า ตรงนี้เราเข้าไปกระจายสินค้า เราเห็นแผนผลประโยชน์ตรงนี้ เราก็มองอยู่ว่าเราเองอ่ะน่าจะประสบความสำเร็จขั้นสูงอยู่บนยอดพีระมิด ได้บ้านได้รถได้อิสรภาพทางการเงิน ใช่ไหมฮะ พอเราเข้าไปแล้ว เราก็ยังวนอยู่กับการกระจายสินค้าอยู่นับเดือนนับปี มันก็ไม่ไปถึงไหน เมื่อกระจายไม่ได้หรือได้ยอดไม่เป็นไปตามนั้น แต่ยังต้องมีการรักษายอดเราก็เลิก คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก คนใหม่เข้ามาก็มาขับเคลื่อนสินค้าเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้มาในลักษณะของคนเคยทำการขายมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาให้เขาทำยอดมันไม่ใช่เรื่องง่าย พอไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนก็ทำจนได้นะครับ แต่เขาเขาเห็นผลตอบแทนที่จ่ายเป็นมัลติเลเวล มันถูกแบ่งหลายชั้นนะครับ มันก็เหลือน้อย ก็ถอดใจอีก ออกไปอีก แล้วจะทำยังไงดี ก็ต้องพาไปประชุม ตรงนี้ต้องต้องเริ่มขายฝัน ต้องเริ่ม motivate กันละนะฮะ ไม่งั้นหลุดหมด เพราะคนเขาเคยมีรายได้ประจำ เวลามาอยู่ตรงนี้มันมีแต่รายจ่ายประจำนะฮะ ถ้าไม่เก่งจริงก็เอาตัวรอดยากยากเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้พอเราเข้ามาให้เรากระจายสินค้าเราชักชักมองออกแล้วเราไม่อยากทำคนส่วนใหญ่ก็มองออกแล้วแล้วก็ไม่ทำแต่ก็จะมีคนจำนวนมากที่ทำเพราะว่า รายได้มันก็พอเลี้ยงตัว นะครับแต่สิ่งที่มัน มีอยู่ในใจเขาคือฝัน เขาคิดว่า เขาจะต้องไปสู่ฝันนั้นได้สำเร็จก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะ เรามาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะให้เปลี่ยน นายใหม่ของเราเนี่ยเปลี่ยนจาก อะไรเป็นอะไร จากเจ้านายนะครับที่มีนโยบายในการกระจายสินค้าให้เราเป็นเซลล์แล้วก็เป็นนักขายแล้วกัน แล้วก็สร้างเครือข่ายนักขาย ตอนนี้ผม ให้เราปฏิรูปความคิดนะฮะหลังจากเรามีประสบการณ์กันมากพอสมควรแล้วนะฮะปฏิรูปความคิดว่าการจะได้เงินจากบริษัทเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องกระจายสินค้าจำนวนมาก การกระจายสินค้าจำนวนมากกลับเป็นการทำให้เราสร้างเครือข่ายไม่สำเร็จด้วยซ้ำไป เขาเห็นเราเป็นนักขายเนี่ยเขาไม่อยากตามตามนะยิ่งเราขายเก่งเท่าไหร่เขายิ่งกลัว ผมไม่ได้เก่งอย่างพี่ผมคงทำไม่ได้หรอก ใช่ไหมครับ คราวนี้ระบบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราสร้างให้คนธรรมดาประสบความสำเร็จได้อย่างคนเก่งมาย้อนนิดนึงแล้วกันว่าสิ่งที่ผมทำให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็น workpoint เป็นจุดในการทำงานจุดแรกนะฮะในการทำให้เม็ดเงินเล็กๆเนี่ย นะครับซึ่งใครๆก็ทำได้ เอามารวมกันเป็นกระแสเงิน ซึ่งกระแสเงินตรงนี้วิธีการรวม มันต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยตรงนี้จะเป็นเครื่องมือออนไลน์นะครับซึ่งผมเรียกว่าเป็นผัง A แล้วกันผัง A เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมให้ ใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วเนี่ย จะถูก register อยู่ในผังนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวสนับสนุนซึ่งอัปเดตเราดูได้ตลอดเวลาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดการควบคุม นะครับเราสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ตามที่เราตกลงกันเลย นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าใครเข้ามาแล้วจะไม่สำเร็จ ภาพแห่งความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วแล้วอยู่ในใจพวกเราตั้งแต่วันแรกที่เราตกลงแล้ว งานส่วนที่เหลือก็เป็นแค่เก็บงานเท่านั้นเองนะฮะถึงสิ้นเดือนทุกคนก็ขึ้นตำแหน่ง ตามที่เราคุยกันไว้ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ และเราเห็นตรงนี้เราเริ่มมีความมั่นใจแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าใจกันอย่างชัดเจนขึ้นอย่างง่ายๆเลยนะครับ ผมเองเนี่ยมีกลยุทธ์ชั้นเชิงวิธีการทั้งระดับพ่อค้าและระดับนักธุรกิจเอามาช่วยพวกเราเยอะมากยังไงพวกเราก็ไปถึงฝั่งแน่นอน เป้าหมายนี้ จะไปถึงได้ต้องมีเข็มทิศ แม้ว่ามันจะง่ายนะครับแต่เพื่อความปลอดภัย พวกเราให้ดูเมนูนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยคนที่ไม่รู้เนี่ยเดินหลงทางปีนผิดตึกเยอะมากเลยนะครับเราดูกันอย่างสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเข็มทิศธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้าง เข็มทิศนะให้ดูไปที่ปลายเข็มนะฮะ ให้ชี้ไปที่แหล่งเงิน นะฮะ แหล่งเงินน่าจะเป็นจุดที่เข็มทิศจะต้องชี้ไป ส่วนปลายเข็มอีกด้านหนึ่งให้ชี้ไปที่วิธีการนะครับถ้าหากผิดไปจากนี้แล้วเนี่ยโอกาสถึงเป้าหมายยากมากลองดูภาพนี้นะครับ แหล่งเงินเท่านั้นนะครับ และที่เหลือวิธีการที่จะไปสู่แหล่งเงินต้องถูกต้อง อย่างที่ผมอธิบายมาเมื่อตอนต้น ส่วนตัวสนับสนุนอยู่ทางปีกซ้ายและปีกขวา คือทฤษฎีความง่าย ทุกอย่างมีโอกาสสำเร็จได้ แต่ถ้ายากเราจะถอดใจซะก่อน เพราะนั้นทฤษฎีความง่ายเข้ามาเสริมทุกจุดเลย ส่วนหลักสูตรมหัศจรรย์เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้สั้นๆเลยนะครับ เวลาที่เราตกลงกันแล้วเนี่ย ภาพแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ระบบสนับสนุนเกิดขึ้นทันที เหลือแต่เก็บงานตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม คุณก็สำเร็จแล้ว มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ ถ้าเราเข้าใจหลักสูตรมหัศจรรย์ เพราะเราจะไม่ทำอะไรที่มันยากเกินไปนะครับ เรามาดูเรื่องนี้นะครับ เรามาโฟกัสดูซิว่าตรงนี้ใช่ไหม สิ่งที่เราอยากจะได้ตอนนี้ คุณอยากได้งานทำเยอะเลยเหรอ ถ้างั้นคุณเข้าไปเลยนะครับ วิธีการทำงานเดิมๆนะฮะ ตั้งแต่การ list รายชื่อการเข้าห้องประชุม การโทรนัด การเข้าพบ การเสนอขาย การอบรมสินค้า การอบรมแผนธุรกิจ การพัฒนาบุคลิกภาพ เยอะแยะมากมายนะครับ นั่นคือแหล่งงานที่คุณจะได้เข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้ล่ะครับ ใช่ไหมครับ แหล่งความรู้ คุณต้องการรู้อะไรมั่งครับ คุณเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ จะมีวิธีการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ คุณเรียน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 เข้าไป เรียนไม่รู้จบเลย แล้วมาทำให้คุณได้เงินหรือยังฮะ ยัง คุณต้องไปตรงนี้ครับ ไปที่แหล่งเงิน ผมจะอธิบายต่อนะครับว่าคนที่ไปโดยไม่มีเข็มทิศ คือไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องการไปที่แหล่งเงิน ก็เลยสเปะสปะไปที่อื่น ลองดูภาพนะฮะ อาการน่าปวดหัวเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเข้าไปร่วมธุรกิจโดยไม่ได้ใช้เข็มทิศนำทางนะครับ คุณทำทำอยู่ผู้นำที่คุณกำลังมุ่งมั่นทำงานอยู่เลย ย้ายค่ายซะแล้วนะครับ หรือว่าบริษัทปรับเปลี่ยนแผนผลประโยชน์แล้ว คุณกำลังชวนคนอยู่ดีๆ อ้าว เปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนวิธีการอธิบายใหม่นะครับ อันนี้ก็เหนื่อย สินค้าออกมาเนี่ย เวอร์จนกระทั่งเหมือนกับคุณเป็นพวกต้มตุ๋นเลยรักษาได้ทุกโรคนะครับ คุณจะเริ่มบอก โอ้ ปวดหัวอย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไง แล้วมาดูแหล่งเงินที่น่าที่จะเข้าร่วมนะครับ ลองดูตัวอย่างอย่างครับ อย่างแหล่งเงินพวกนี้นะครับว่าจะน่าเข้าร่วมไหม เปิดออฟฟิศมีแต่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วทำงานแบบ worldwide นะครับ one code around the world อย่างเงี้ยมันมันน่ากลัวนะครับ หรือสำนักงานสำนักงานใหญ่อยู่ต่างประเทศอะตรงนี้มาเปิดสาขานะครับ มาเช่าห้องในอาคารอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลิกเช่าเมื่อไหร่ โอกาสที่จะเก็บได้แล้วก็ปิดบริษัทหนีเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้คุณเหมือนกับคุณทำงานอาจจะเป็นระดับผู้นำระดับสูงเลยก็ได้ แต่มันก็ยังปีนผิดตึกอยู่ดีนะครับ พอคุณไปถึงแล้วก็คว้าน้ำเหลวเหมือนกัน และบริษัทที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าบริษัทเขาไม่ดีนะครับ เราเองเราต้องตรวจสอบให้ดี เพราะว่า เราฝากชีวิตไว้กับบริษัทที่เราเข้าไปทำงานจริงๆ ยิ่งบริษัทบอกว่า ส่งเป็นอนา เอ่อ ส่งเป็นมรดกได้ในอนาคต ยิ่งต้องดูให้ดีครับว่า ตัวเขากับตัวเราใครจะอายุยืนกว่ากันนะฮะ ลองดูให้ดีนะครับ แหล่งเงินต้องพิจารณาอะไรบ้าง ก็ดูง่ายๆนะครับว่าความมั่นคงทางการเงินของบริษัทเนี่ย เรื่องหนี้สิน ความน่าเชื่อถือนะครับ ตรงนี้ก็ตรวจสอบไม่ยากนะครับ บางครั้งนี่ก็อาจจะต้องดูจากอายุของบริษัท ดูว่าตัวโรงงานเองเนี่ยบริษัทมีไหมนะฮะ ความมั่นคงของโรงงานของผู้ผลิต หรือว่า ชื่อเสียงต่างๆนะครับ ในการที่ได้รับรางวัลต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ หลักฐานทางทะเบียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงพาณิชย์นะครับ หรือของเกี่ยวกับธนาคารเนี่ย เรามีโอกาสตรวจสอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องงบดุลนะฮะ บางบริษัทเนี่ยบอกกำไรตั้งเท่านั้นเท่านี้ แต่ดูงบดุลแล้วไม่มี ไม่มีกำไรนะครับ แต่ว่าแจ้งยอดมาเวลาที่ motivate คนเนี่ย โอ้โห มันกำไรท่วมท้นจริงๆนะฮะ ดูซิว่าบริษัทเขาเนี่ยมีจริยธรรม บริษัทที่มีจริยธรรมนะครับ มีธรรมาภิบาล พวกนี้อยู่ได้เป็นร้อยปี นะครับ เราอยากให้คุณเข้าไปสู่บริษัทพวกนี้มากกว่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ย ถ้าหากเรา เลือกให้ดีเนี่ย เราปลอดภัยไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะฮะ เมื่อกี้บอกว่าให้ดูปลายเข็มทิศด้วยก็คือวิธีการทำงาน สิ่งที่ผมมาแนะนำเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลยุทธ์และวิธีการทำงานนะฮะ ให้มองจากระดับบนนะครับ ลงสู่ระดับพื้นฐานการทำงานนะ ให้มองตั้งแต่การตลาดการผลิตและการบริหาร มองทุกจุดให้ทะลุให้ได้นะครับ เราถึงจะปลอดภัยแล้วโตได้ ถ้าเกิดวิธีการทำงานเราไม่ถูก แม้บริษัทเขาจะดีเนี่ย เราก็เหมือนวนรอบเขาเนี่ยนะครับ ขึ้นไปภูเขาเขาไม่ได้นะ อาจจะมีการเริ่มโตขึ้นมาบ้าง แต่ก็วนอยู่แค่นั้นนะครับ ไปสูงกว่านั้นไม่ไหว งานก็จะหนักนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงเงินไม่โตตาม ถ้าวิธีการทำงานไม่ถูกนะครับ แม้ว่าจะทำออนไลน์ออฟไลน์ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ขอให้เข้าสู่วิธีการที่ถูกต้องจริงๆ อย่างที่ผมอธิบายนะฮะ ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันไต่เสาน้ำมันจริงๆฮะมันเหนื่อย ฟังมาแค่นี้ พอที่จะมองออกแล้วนะครับว่า สิ่งที่จำเป็นจริงๆ ก็คือเข็มทิศธุรกิจนะครับ ไม่งั้นเหนื่อยฟรีนะฮะ เรื่องแผนธุรกิจเราอธิบายคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวยังมีอีก มาย้ำนิดเดียวเองนะฮะว่าระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยสุดยอด นะครับ ระบบปฏิบัติการของเราสุดยอด แบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ภาคการตลาดออนไลน์นะครับ ภาคของการผลิต และภาคของการบริหารนะฮะ ทั้งสามส่วนเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงว่า ในด้านของการตลาดเนี่ย เรามี Attraction Package ขึ้นมา เป็นการทำงานที่หาผู้มุ่งหวังแล้วก็ทำการตลาดจนถึงขั้นปิดการขายที่ประหยัดที่สุดเลย ตั้งแต่เคยมีมาในทศวรรษนี้เลยดีกว่านะครับ เบาแรง สวยงาม สง่างามนะครับ แล้วก็ประหยัดสุดๆ Attraction Package ตัวนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ เราใช้ทรัพยากรในการสร้างสรรค์เยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวจะมีอธิบายให้ฟังนะครับ อันที่สองก็คือ ระบบปฏิบัติการทางด้านการผลิต ตรงนี้เนี่ยสุดยอดของหลักสูตรจริงๆ คือหลักสูตรมหัศจรรย์นะครับ และแบ่งภาพความสำเร็จซอยเป็นสี่ช่วงในหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นไม่มีใครทำไม่ได้ครับ คุณส่งคนเข้ามาเนี่ยคุณได้ตำแหน่งใหญ่กลับไปทุกครั้งนะครับ ในแต่ละเดือนงานจะง่ายขึ้นเยอะ มาดูระบบปฏิบัติการด้านการบริหาร ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่เงินจะไหลเข้าบ้านคุณแบบตลอดชีพ เพราะถ้าคุณจะทำงานโดยไม่มีออฟฟิศ ไม่มีเว็บออฟฟิศที่ทำงานแล้วควบคุมงาน ดูแลผลผลิต ดูแลการเติบโต ดูแลกระแสเงินที่จะไหลเข้าบ้าน ถ้าคุณไม่มีออฟฟิศ คุณก็เหมือนกับคนทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะฮะ โอกาสเติบโตช้ำ โอกาสเติบโตมั่นคงแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่เมื่อคุณทำงานตรงนี้ ระบบปฏิบัติการทางด้านการบริหาร สร้างออฟฟิศออนไลน์ให้คุณเอาไว้ใช้แล้ว ผมเริ่มอธิบายเรื่องพวกนี้ คนจะเริ่มเซอร์ไพรส์มากว่าเราคิดได้ยังไง เรื่องแนวคิดเราก็จะจบกันแค่นี้นะฮะ เราจบเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันของคนทำเครือข่ายนะฮะ เราชี้ให้เห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่เรียกว่าล้มเหลว เราชี้ให้เห็นถึงสาเหตุของความล้มเหลว และเราก็ชี้ให้เห็นถึงทางแก้ นอกจากนั้นเรากลัวจะไม่ปลอดภัย เราก็อธิบายเรื่องเข็มทิศธุรกิจให้ฟังด้วย แผนธุรกิจและระบบปฏิบัติการแล้ว พอมองเห็นภาพความสวยหรูของกิจการที่คุณจะมีในอนาคตหรือยังครับ ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินงานแล้วก็มีกิจการที่มั่นคง เลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุขได้ไม่ยากนะครับ ฟังแล้วสบายใจนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงทางอีกนะครับ ถ้าอย่างนี้พอเริ่มแล้วกำหนดได้ใช่ไหมครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องโตกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราไม่ได้โตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับในระบบนี้ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้การยอมรับในแนวคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาอยู่ในแนวใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องแนวคิดเราพอแล้วนะครับ ฟื้นความเข้าใจกันไว้เรียบร้อยแล้ว เมนูต่อไปเนี่ยจะเข้าสู่ how to วิธีการทำงาน แล้วก็ตัวช่วยของวิธีการทำงาน ซึ่งเราจะรู้เลยว่าเราเหนือชั้น มีกลยุทธ์ที่ใครก็ตามเราไม่ทันนะครับ แล้วพบกันนะครับ ผมสุทธิพงศ์ครับ สวัสดีครับ